บอลใจเย็นบอล
ผมไม่ได้ดูดอะไรมานะ
ใจเย็น
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ไปขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถ สามพันโปรครับดันรถเข้ามาได้เลยนะครับสามพันโปรดันรถเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวเราวิ่งยาวอีกแป๊บเดียวแล้ววิ่งเลยนะฮะ
เอาแผนกล็อกเวลครับเข้าตำแหน่งครับ แผนกล็อกเวลครับ
ล้านสามแสนบาทนะครับก็วิ่งเดียวกันนะ
รันแรกปั๊มแตกครับ
แพ้ด้วยลงไปดูครับ หน้ายาวจากบอลพุทสุพรรณเสือร้ายเมืองสุพรรณวอสเทคนายครับ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานทีมช่างทุกคนด้วยนะครับ
ออกไปหรือเบิร์นเอาออกไปนี่ถึงก็ปั๊มแตกกันเลยทีเดียวเชียว ต้องมีเวลากันแล้วนะครับ พี่ยศลงมาข้างในครับ ลายหน้าเป็นใครวิ่งไปก่อนเลยจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปก่อนเลยเออจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ บอลพุทธสุพรรณเสือร้ายเมืองสุพรรณ ขับโดยบอลหรือเบน บอสเทค ตบมือสิรออะไร ในตัดนะครับ
หนึ่งหนึ่งสาม เจ็ดห้าสามเก้าครับหนึ่งหนึ่งสามแปดครับหนึ่งหนึ่งสามแปดเจ็ดห้า
เอาละครับลันแรกถึงเส้นไปแล้วครับ
สองแปดหกครับสองร้อยแปดสิบหกครับ เป็นการวิ่ง สุดเส้นรันแรกนะครับ
ความเร็วท้ายขึ้นไหมฝั่งนี้เช็คหน่อยสองร้อยแปดสิบหกครับ เยอะไหม